ก่อนจะรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Battle Stadium Dragon Ball One Piece Naruto หรือว่า D.O.N กันอีกแล้วนะครับ คราวก่อนนะครับเราได้ฟิเซอร์ไปกับด่าน ดาวน้ำแม็กระเบิด โอเค ใช่ วันนี้เราก็จะมาเก็บตัวละครเพิ่มนะครับ แต่ว่า ใช้โซโลหรือใครดี จริงโซโลมันสู้กับบอสมันโอเคไง ตัวอื่นสู้กับบอสยากอะไรเงี้ย ผมก็เลยถนัดโซโล แต่โซโลมันไม่ค่อยถนัดในด่านนะครับ อ่ะ โซโลเหมือนเดิมก็ได้ครับ EP นี้ ไปครับ รอดู quest mission 1 มี 1 กับมี 0 Get ready fight ขอดู quest แป๊บนะครับ เหมือนว่าเลือดเราห้ามเหลือ0นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช่ไหม อุ๊ย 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 โห เกือบตก ไม่มีใครลงมาโดนเลยฮะ สู้กันเองไป โงกุลกับพิกโกโล โงกุลตกไป โดนเคาน์เตอร์ไปสิ มอนเกงกิไม่ต้องใช้ อุ๊ย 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 โอ้โห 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 พิกโกโล พิกโกโลใช้ดาบเป็นด้วยเหรอ ไม่ถึง ตกน้ำไป ตกน้ำไป โงกุล โงกุลหมดแล้ว โงกุลหมดแล้ว สวย เอาโงกุลก่อนก็ได้ ไม่โดนใครเลย เอาไงดี อุ๊ย อุ๊ย โอ้ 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 พิกโกโล พิกโกโล อุ๊ย อุ๊ย อย่าตกน้ำ อย่าตกน้ำนะ โอ้โห เกือบไม่ถึง โอเค ไม่รู้ว่า quest ถูกหรือเปล่านะที่ผมแปล โอ้เคลียร์15 เหรียญมันเป็น quest ทองแดงนะเลยได้แค่15 เหรียญ ด่านนี้โคตรเกลียดสกายเปีย กระโดด50 ที 1 2 3 4
5 6 7 8 9 10 11 12 2 13 14 15 16 17 8 19 20 21 22 23 24 25 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44
45 46เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย47 47อะ48 49 50โอเคฮะสู้อย่างสบายใจ สู้อย่างสบายใจอย่างนี้ เกาะท้องฟ้าสกายเปีย คือต่อให้ผมได้ด่านนี้มาผมก็ไม่ชอบเล่นด่านนี้นะครับ อุ๊ย ไม่มีใครลงมาโดนเลย อุ๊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  ลูฟี่เกิดจัด เลือดเราก็น้อยอยู่ฮะ อยู่ไหนวะเนี่ย หาตัวเองไม่เจอ โอ้ โคตรเกลียดด่านนี้เลยเว้ย ใกล้แล้วเราใกล้ถึงมันใกล้จะหยุดเลื่อนขึ้นไปเลื่อนขึ้นมาแล้ว โอ้โหได้รองเท้า โอ้ยแล้วถ้าไม่ตายกาละ เออเออ้วยเหรอเออเออ้วย ถ้าไม่ตายไม่โดน ตอนนี้ เหลือแค่ลูฟี่แล้ว อย่าตกก็พอจังหวะนี้ ชาร์จรอ สวย โอเค โอเค รอเก็บเลยลูฟี่ตกนี้ วัน โอเคครับ เราโดดไป115ครั้ง ขอ quest ง่ายๆ โอ้ย แจ๋วเลย KO ศัตรู อย่างนี้ชอบ อย่างนี้ชอบเลย ง่ายของจริง อย่างนี้ KO ศัตรูซะ แค่นามิตัวเดียว จะไปยากอะไร ไปกับเขาด้วยไป นามิ โอ้โห นามิ นามิ โอ้โห นาโตะบอกขอใช้ดาบบ้าง Thunder Tempo นาโตะมันตัวใหญ่ อุ้ย นาโตะมันตัวใหญ่ เฮ้ย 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 แย่ อย่างนี้แย่ นาโตะไอเฟรม เมื่อกี้ โห สมกับเป็น very hard จริงๆ อุ้ย อุ้ย เมื่อกี้เรายังบอกง่ายอยู่เลย อุ้ย มันเอาแต่นามิแล้ว สวย เรา reverse ได้ โอเค นาโตะตกอีก มันเป็น เวลาของเราแล้ว ไปไกลๆก่อน ไปไกลๆก่อนทั้งคู่เลย <laughs> โอเค สวย อย่างนี้สวย กระบองจนยืดออก ไป จบ เคลียร์ 60 เหรียญ เท่าตาเมื่อกี้ เท่าตาอาทิตย์ที่แล้วละ เฟสอะไร ขอดูก่อน 100 กระโดด 100 ทีไหมเนี่ย แป๊บนะ ทุกคน ฮ่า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 กระโดด 100 ทีหรือมากกว่า 1 3 4 5
6 7 8 9 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 43 แล้ว 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64ขอร่วมหน่อยขอร่วมหน่อย65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 81 แล้ว 8 81 82 83 84 85อุ้ย 86 87 87 แล้ว 88 89 90 91 91 แล้วไปไกล 92 93 94 95
96 97 98 99 100 โอเค เผื่อหน่อย เผื่อหน่อย โอ้โห โอเค ขอร่วมไฟหน่อย ไม่ต้องชนะแบบชนะน็อกก็ได้ครับ จังหวะนี้ โอ้โห ชอปเปอร์ ชอปเปอร์เขามีเคาน์เตอร์นะครับ เราอย่าไปเสี่ยง อุ๊ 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 เป็นช็อกโกแลต แย่อย่างนี้ โอ้โห ชอปเปอร์ โอ้โห อุ๊ย อุ๊ย ตัวใหญ่ ชอปเปอร์ ชอปเปอร์เกะกะจริงๆเป็นช็อกโกแลตกันหมดอย่างนี้ ช่วยหน่อย มีใครให้เฉือนบ้าง โอเค ตอนนี้เราน่าจะเยอะกว่าชอปเปอร์ อุ๊ย น้อยกว่าแล้ว ไปไกลๆ ไปไกลๆ อุ้ย สวย โอ้โคตรเหนื่อยเลยว่ะทุกคน <sighs> ตอนนี้เรามี105เหรียญครับ สีทองอีกแล้ว ขอดูแป๊บ ขอดูแป๊บ โอ้โห ให้ reverse attack 1ที ก็คือต้องให้ฝั่งตรงข้าม เป็นแบบ ร่างแปลงร่างอะ แล้วเราค่อยไป reverse มันยากนะครับ quest นี้ผมไม่ทำแล้วกัน 100เหรียญเหลือแล้ว น่าจะเหลือ ชิโดอิ โอ้โห ซาสึเกะก็มีนะครับ Counter Attack เขาจะเปิดเนตรวงแหวนของเรา ทำอะไร โอ้โห โอ้โห ซาสึเกะ เป็นตัวใหญ่ เป็นตัวใหญ่ ตัวเราใหญ่ ดาบเราก็ใหญ่ ตามนะครับ อุ๊ย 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 สวย สวย ออกจากตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวตกแล้วไม่คุ้ม โอ้โห เคาน์เตอร์ไม่ติดอย่างนี้ โอ้โห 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 อุ๊ย กระบองจงยืดออก เก็บอะไรมาวะเนี่ย อุ๊ย ซาสึเกะตก ซาสึเกะตก ซันจิได้หมด โดนพันปักษาทุกรอบเลยเว้ย อุ๊ย โดนซาสึเกะเคาน์เตอร์กลับ ซาสึเกะ ซาสึเกะ มันมา ซาสึเกะมันมา อุ้ย ไปไกลๆสิ ซาสึเกะมาดิ ไม่เป็นไรเราปล่อยเขาสู้กันไป <laughs> เราหลอดยาวสุดนะครับตอนนี้ อุ้ย ซันจิ ซาเกะไม่มีทางแซงเราได้ถ้าไม่มาตีเรานะครับจังหวะนี้ <laughs> นี่แหละเขาเรียกว่ากลยุทธ์ <laughs> เฟลไปทำยากเกิน บอสแล้วมั้งครับ โอเคเรามาเจอกันอีกครั้งบู เรามาเจอกันอีกครั้ง โอ้โห ถอยก่อนถอยก่อน เอา เอา เอาบู มาดิตัวใหญ่ ตัวใหญ่เท่ากัน มาเก่งกับคนที่ตัวเท่ากันหน่อย หมดชิบหาย ชิบหายอย่างนี้ โอ้โห จบ อย่างนี้โดน ไม่เป็นไรเรา continue ได้ฮะ เราต้องรีบจบเพื่อไปปั่นสล็อตนะครับเรามี100 กว่าเหรียญ อุ๊ย สวย กระบองจงยืดออก กระบองจงยืดออก อุ้ยเคาน์เตอร์แล้วนะเมื่อกี้ ไม่ได้ไม่ได้ ยอมไม่ได้
Get ready. Fight!
โอเค มาดี ตานี้มาดี จบ เนี่ยแหละครับ โซโล ข้อดีของมัน คือถ้าเราจำ pattern ของบอสได้เนี่ย มันก็ จับจังหวะเคาน์เตอร์ได้นะ ไปครับ ตัวละครตัวใหม่วันนี้จะได้ตัวอะไร หรือไม่ได้เลย ไปครับ หมุนยาวๆวันนี้ เดี๋ยวผมจะกอคลิปไปเลยนะครับ เร่งความเร็วคลิปไปเลย ถ้ามัน มีโบนัสเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะตัดไปตรงโบนัสเลยแล้วกัน แต่ถ้ามันไม่มีเลยผมก็จะไม่กอนะครับ โอ้โห โอ้โห โอเค โบนัสครับทุกคน โบนัสมาแล้วครับ ตัวละครตัวใหม่วันนี้ โอเคครับ วันนี้เราจะได้ตัวอะไรนะ เอ้า มันไม่ล็อกให้ว่ะ แต่ไม่เป็นไร ยังไงมันก็ต้องล็อกวันนี้ มี100กว่าเหรียญอะ เฮ้ย จะไม่ได้เลยปะเนี่ย จะไม่ได้เลยปะเนี่ย โอเคทุกคน เมื่อกี้เรา ไม่ได้ตัวละครนะครับ ตอนเข้าไปโบนัส โคตรแย่ โอเค อันนี้ก็ภาวนาให้มันเข้าไปโบนัสอีกรอบหนึ่งนะครับ เฮ้ย เฉียดไปนิด คือ ทางที่มันจะได้เนี่ย วิธีที่มันจะได้คือเราต้องกดอันซ้ายสุดเนี่ย ให้มีหน้าโชเนนจัมป์2อันนะครับ แต่ว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้เลยนะครับ ตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ย มันจะล็อกให้เลยไปช่องหนึ่งตลอดอะไรเงี้ย หรือแบบก่อนช่องหนึ่งอะไรเงี้ย เนี่ย หรือก็ไม่ได้เลย <laughs> เฮ้ย100 กว่าเหรียญนะเนี่ย จะไม่ได้เลยเหรอ จึ๊บ เนี่ย มันไม่มีทางได้
2,000 years later.
เฮ้ย 21 เหรียญสุดท้ายครับทุกคน โอ้โห100 กว่าเหรียญ โอ้โห มาแล้ว มาแล้ว เค เค เนี่ยมันต้องแบบนี้สิ โอเค เอ้า โอ้โห ไม่ได้ตัวละคร โอ้โห โอ้โห เศร้าเลยอะ เศร้าเลย อย่างนี้เศร้าเลย อย่างน้อยถ้ามันเป็นด่านก็ยังดีนะทุกคน แต่นี่มัน <tsk> ให้มาเป็นบัตรอะไรก็ไม่รู้ ไม่ดีใจเลยพอมันเป็นบัตร ไม่ดีใจเลยอะ เนี่ย ต่อให้มันเป็นบัตรมันขึ้นอย่างเงี้ย ก็ไม่ดีใจเลย กดไปฮะ วันนี้เราไม่น่าจะได้แล้ว อ๋อ 18 เหรียญสุดท้าย หวังว่าโบนัสจะมาอีก โอ้ยสวย สวยครับ อย่างนี้สวย โอเค ผมไม่แน่ใจว่ามันล็อก 100% หรือเปล่าเลยต้องเอาให้มั่นใจกัน โอเค ตัวละคร ล็อกตัวละครด้วย แจ๋ว โอเค ของนารูโตะของหรือของวันพีซมาดูกัน นามิ โอเค ก็ยังดี โอเคครับ พอแล้ว วันนี้พอแล้ว ไป โอเค กดไปให้หมด โอเค หมดครับ คงไม่มีโบนัสมาแล้วแหละ จังหวะนี้ ถ้ามาอีกก็คงเป็นด่าน โอ้โอโอ้โอ อย่าบอกนะว่า แต่ ให้ตายยังไงผมว่ามันก็ไม่น่าจะได้ อุ้ย ไม่ได้ ตกใจนึกว่าได้ แหมโอเคฮะ save ก่อนเลย save ก่อนเลย save อีกรอบ save อีกรอบเพื่อความแน่ใจ โอเค โอเคฮะ ตัวละครต่อไปถ้าเราจะได้เนี่ย มันจะเป็นตัวละครของ นารูโตะนะครับ มันจะมาแบบนี้แหละ ก็เราดูกันต่อไปครับว่าจะมีตัวละครอะไรกัน จะมีตัวละครอะไรมาบ้างนะครับ แต่จริงๆทุกคนก็น่าจะเห็นเวลาเราเล่นแบบเมื่อกี้แล้วแหละ มันจะมีกาละล็อกลีอะไรเงี้ย เซลบู อุซบเนี่ย มันก็จะมีมาเพิ่มนะครับ โอเคครับ ก็ วันนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ